นะ เฉลิมฉลองกับคนรักนะ การเงินคุณก็ทำงาน ต่อสู้อุปสรรคทางด้านการทำงานเพื่อหาเงินได้ด้วยตัวคุณเองนะ เนี่ยเห็นไหม คุณก็ต่อสู้กับมัน ถึงคุณจะไม่ค่อยมีเงินช่วงนี้นะ ห้าเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ คุณอาจจะดื่มหนักเที่ยวหนักไปหรือเปล่า มันทำให้สิ้นเปลืองเงินก็เป็นไปได้ คุณอาจจะชอบเข้าสังคมธาตุลมนะ ช่วงนี้ก็เลยขาดสภาพคล่องนะคะ ทางด้านการเงิน King of Cup เห็นไหม คุณอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คุณคิดว่าเขาน่าจะช่วยเหลือคุณได้ แต่ไม่มีเลยนะคะ เพราะ King of Cup มันกลับหัว คุณต้องช่วยเหลือตัวเองนะ ทางด้านการเงินนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูความรักของคนโสดกันบ้าง คุณต้องไฟท์เองนะคะ และคุณก็อาจจะไม่อยากให้ใครยืมเงินด้วยนะ ช่วงนี้นะธาตุลมนะ เพราะคุณก็ขาดแคลนเหมือนกันนะคะ ห้าเหรียญ Six of Wands นะคะ หกไม้ ความรักก็ประสบความสำเร็จดี คุณอาจจะดีกว่าชาวธาตุลมด้วยกัน เมถุน ตุล กุมภ์นะ เป็นผู้หญิงดุดุร้ายๆ ดูมาดแบบ มาดแบบมาดดุดุอะนะ เอาคุณอยู่ มีคำพูดคำจา เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ เป็นคนที่เด็ดขาดนะ เป็นคนที่เอาคุณอยู่นั่นแหละนะธาตุลมนะ ที่จะเข้ามา หรือคุณอาจจะอยากไปพิชิตใจผู้หญิงคนนี้ก็ได้นะ The Magician เขาเป็นคนฉลาด คนเก่ง เป็นคนที่ใช้คำพูด อาจจะพบเจอในสื่อออนไลน์ก็ได้นะ Queen of Swords แต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะดุนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่งๆ ดุๆ แล้วเป็นดูมาดเขาแบบว่าเคร่งขรึม แล้วก็มีคำพูดคำจาที่แบบ เป็นคนฉลาดอะนะ คุณฟังแล้วคุณรู้สึกแบบ เก็ตเลย คนคนนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย อยากจะเอาชนะใจเขานะ คนโสดอาจจะมีคนธาตุลมธาตุไฟเข้ามาหาคุณ Magician คนคนนี้เป็นคนฉลาด ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คราวนี้มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของคนธาตุลมเดือนมกรา คุณรู้สึกอกหักผิดหวังเสียใจกับความสัมพันธ์ แล้วก็คุณนิ่งเฉยและเป็น Hangman รอดูสถานการณ์ แต่ในใจนี่คือแบบเหมือนถูกทำร้าย ถูกทำร้ายความรู้สึก เสียความรู้สึกนะ สามดาบขึ้นมา อาจจะรู้สึกว่าถูกผิด ถูกหักหลังนะ อาจจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะดีลกับชาว อาจจะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ หรือตัวคุณเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเองนะคะ The Empress นะ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ เขายังไม่ใช่ The Empress ของคุณแล้วนะ สำหรับคนมีคู่เป็นยังไง คุณเหน็ดเหนื่อยในความสัมพันธ์ คุณทำการงาน คุณมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องงานหนักหน่วงพอสมควร เป็นหัวหน้าครอบครัวนะ อย่างเต็มที่ Ten of Wands มันขึ้นมานะ คุณมีความปรารถนาที่จะให้ครอบครัวคุณมีชีวิตที่ดีที่สมบูรณ์นะ คุณก็เลยทำงานอย่างหนักนะ ออกแนวแบบบ้างาน เป็นไฟเรื่องงานซะส่วนใหญ่นะคะ อ่ะคราวนี้มาดูคนมีคู่ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ คนที่อายุน้อยกว่า เป็นคนใจดีอบอุ่น ดู friendly น่ารัก คุณรู้สึกว่าอยู่ใกล้เขาแล้วคุณมีความสุขนะ คุณรู้สึกได้เติมเต็ม เขาดูแล take care คุณดีมาก คนคนนี้เป็นสายแบบ service นะธาตุน้ำเขาเป็นคนใจดีนะ เขาเหมือนเพลงนั้นนะ พี่คนนี้นี่มีแต่ให้อะไรแต่ Four of Swords เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เขาอาจจะร่างกายเขาช่วงนี้เขาอาจจะได้พักไปพักฟื้นนะคะ หรือเขามีปัญหาสุขภาพนั่นแหละ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะไปรักษาตัวอยู่นะคะ ในพื้นที่ของเขานะ ความสัมพันธ์นี้คุณมองเป้าหมายทิศทางไปในทางเดียวกันนะคะ และเขาเป็นคนที่รู้ว่าเวลาไหนควรที่จะให้กำลังใจคุณ เวลาไหนควรที่จะนิ่งนะคะ เพื่อให้คุณได้ไปทำงานทำหน้าที่